สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเข้ามาสวนยางพาราครับ ไม่ได้ตั้งใจมานะครับ เราเข้ามา เอาดินมาถมถนนนะครับ มาสร้างซ่อมแซมถนนคุณผู้ชม ผมมาดูน้ำกันเข้าน้ำมีหรือเปล่า เออผมก็ลืมไปนะน่าจะเอาน้ำมาด้วยแล้วมาใส่ถังไว้นะ เออเหลือเยอะอยู่ครับไม่เป็นไรเหลือเยอะอยู่นี่ครับผู้ชมนี่น้ำมาจากในบ้านน้ำประปานะครับเอาออกไปให้ตัวนี้มันเดี๋ยวก็จมน้ำหรอกจมจริงๆอ่ะนะเจ้าตัวนี้นะในห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวก่อนครับล้างห้องน้ำห้องท่าก่อนเออเสร็จเรียบร้อย เราไปนี่ตะกร้าเรามีตะกร้านี่ไว้ <laughs> ไปเก็บความจริงไม่ใช่ตะกร้าเอาตะกร้าอย่างกันนะมันไม่ไม่มีหูหิ้วตะกร้าแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปเก็บพวกต้นโกโก้ครับเห็นมันสุกแล้วต้องเอาไป เพราะว่าถ้าไม่เอาไปนะคุณผู้ชม มันก็จะโดนพวก พวกสัตว์ป่ามากินนะครับโอ้ผมว่าฝนมันตกนะคุณผู้ชมดูน้ำมันเปียกๆอยู่นะนี่ได้เท่าไหร่ก็เอาไปนะครับ เข้ามาเมื่อไหร่ก็เอามีดมาด้วยอะไรมาด้วย ก็มาเอา นี่มันเรือเบอร์ใหญ่นะคุณผู้ชมลูกขนาดนี้นะดูดูครับนี่เดี๋ยวเขาว่าพันชุมพรหนึ่งนะครับน่าจะใช่หรือเปล่าผมไม่รู้จักนี่ครับเอาแบบนี้นะครับบีบตัวนี้ก็ได้นะครับ ได้กี่ลูกเราก็เอาไปเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปนั่นเอาไปไปตัดตัดแล้วตากแดดเอาอ่าไปบ่มเอาครับมาก็แบบนี้ครับทำความสะอาดไปด้วยมีกี่ลูกไม่รู้นะไอ้ต้นที่มันไม่ทนมันก็ไม่ทนนะท่านผู้ชมไอ้ต้นนี้เดี๋ยวดูมันเฉาตายไปเลยต้นนี้นะไม่ใช่ไม่รดน้ำไม่ใช่ปุ๋ยนะเนี่ยมัน ดี เอ็น เอ มันไม่ได้มันตายไปเลยนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ไม่ได้น้ำนะนี่คุณผู้ชมแบบนี้นะครับต้นที่มันทนก็ทนต้นที่ไม่ไม่ทนมันก็จะตายไปก็ช่างมันเถอะคุณผู้ชมเพราะ ดี เอ็น เอ ของมันไม่เหมือนกันมันผมจะตัดเอามันเร็วดีครับนี่นะลูกๆนะเนี่ยมันเร็วดีมันเหนียวนะเหนียวมากนี่ได้สักกี่ลูกก็เอาไปแล้วครับเพราะว่ามันทยอยอีกปีหน้ามันคงติดเยอะนะครับเพราะว่าเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยด้วยนะปุ๋ยพีชาปีนี้ยังไม่ได้นะนี่นี่ยังไม่สุกนะยังไม่สุกอีกลูกนึงยังไม่สุกนะผู้ชมเอาให้มันสุกมาถ้ามันหามผมก็เอานะเนี่ยมันถ้าหามแบบนี้ผมเอาเนี่ยครับผู้ชมนี่ใหญ่นะลูกมันใหญ่นะเนี่ยลูกประมาณสักประมาณสักสามขีดได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะไปไหนดูมันลงๆจะเห็นสีเหลืองๆนะแถวนี้มีไหม แถวนี้ยังยังไม่มี มันออกนะครับมันโตช้าเหมือนกันครับแถวบนดอยนะ อันนี้ก็ประมาณหกปีได้แล้วคุณผู้ชม ทางตาแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะครับอายุมันแก่มากนะ มันก็ บนดอยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันออกให้เราก็ดีแล้วครับท่านผู้ชม อ่าดูมันตายไปหลายต้นนะในนี้นี่ก็ นี่ก็ไม่ได้เรื่องละตัวนี้นะ เขาเรียก ดี เอ็น เอ มันไม่เก่งนะครับ พันธุกรรมมันไม่เก่งมันก็จะไม่เติบโตเท่าไหร่ ต้นไม้มันก็ เราปลูกแล้วบางครั้งมันก็จะให้มันโตมันก็ไม่โต ไม่ใช่ไม่ใส่ปุ๋ยนะใส่ครับใส่ เหมือนต้นยางพาราบางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตนะครับ เราได้นี่ ก็ต้องมาเก็บอีกรอบก็ดีครับไม่ใช่สุบพร้อมกันทยอยสุบแล้วก็ ทยอยไปชำไปตากแดดอันนี้นี่นี่นี่ครับใหญ่มานะผู้ชมนี่ดูดูบนมือผมนี่ มันติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยชีวภาพ พวก นั่นมาใส่ มูลสัตว์มูลอะไรก็มาใส่ได้นะท่านผู้ชม ต้นนี้อยู่บนท้องฟ้านะมันสูงนะนี่สูงอย่างนี้ ใหญ่ ลงมาแล้ว มีเท่านี้มั้ง วันนี้เราเราดูดูละเอียดละเอียดหน่อย เดี๋ยว มันไม่ เดี๋ยวเราขี้เกียจเข้ามาบ่อย อ่ะตรงนี้นี่ได้ไหมเนี่ยนี่นี่ก็มันกันจะนี่จะเฉาตายนะดูผู้ชมเนี่ยมันมันมันดีเอ็นเอไม่เก่งเนี่ยดูผู้ชมดูดิ เนี่ยดูครับต้นอื่นมันก็ไม่เป็น ให้ปุ๋ยให้น้ำ ให้น้ำก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายครับนี่ ใส่หน้าแล้งมีนาเมษา ไอ้ต้นเล็กก็เบอร์เล็กนะครับยังไม่เอา ยังไม่เอามัน สีเขียวๆอยู่ เอาคุณผู้ชมได้แค่นี้แหละได้กี่ลูกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวไปดูริมห้วยปะผู้ชมพา พากันไปริมห้วย นี่ยางพาราก็จะจะได้ขายแล้วเนี่ยผู้ชมนี่ ปลูกใต้ต้นไม้นี่นี่ยางพารามก็เต็มแล้วนี่จะได้ขายอีกงวดละ เอาไปดูกัน เดี๋ยวหาปลูกมาปลูกต้นมาปลูกเพิ่มสัก สิบต้น สิบต้นก็สี่ร้อยบาทต้นละสี่สิบบาท ถ้าขึ้นราคาก็ห้าสิบบาทก็ สิบต้นก็ห้าร้อย เอามาปลูกแถวแถวริมห้วยเนี่ยตรงนี้นะครับน่าจะดีนะ เนี่ยนะทีนี้ก็ไม่มี ผมลองมาปลูกริมห้วยแล้วมันออกนะ แต่มันก็ทนแรงกว่าต้นทุเรียนนะคุณผู้ชมนี่นี่ทุเรียน นี่ทุเรียนก็ให้เทวดาเฝ้านี่ นี่เทวดาเฝ้าเนี่ยออกเหมือนกันนะนี่ นี่เอามาปลูกด้วยเม็ดนะเม็ดมาลองปลูกเล่นๆนี่อันนี้มูซันคิงนะอันนี้ซื้อมาจากมาเลเซียเพื่อนส่งมาให้เหลือต้นเดียวหกต้นเหลือต้นเดียวนะนี่เหลือต้นเดียวนะ นอกจากว่าตัดผมก็ไม่ค่อยดูแลบ่อยมันดูแลยากครับ ปล่อยให้เขาออก ก็ ไม่ได้ขยันเหมือนชุดแรกแล้วครับตอนนี้ก็ ถ้าเขาไม่โตก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สนใจเขาน้อยลงแค่นั้นเองครับ เอาตอนหน่อย ใบมันแห้ง อ้าว ตัวนี้มีอีกหน่อยหนึ่งนี่ นี่ริมห้วยผมว่าปลูกริมห้วยก็ดีนะ นี่แถวๆนี้นะคุณผู้ชมมีห้วยน้ำไหมนี่ห้วยนาแล้งนะ แถวๆนี้นะมันจะออกดีนะดู ดูมันสมบูรณ์นะใบมันสมบูรณ์นะ อาจจะปลูกริมห้วยหลายต้นอยู่สักสิบต้นนะครับ เผื่อมันมีเยอะๆมันก็จะได้ เพาะทำแห้งส่งขายได้ถ้ามีน้อยมันก็ มันมีน้อยมันก็ เอาไว้เล่นเท่านั้นเองนะถ้ามีเยอะมันก็เป็นธุรกิจนะคุณผู้ชม เอาผมจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามเพราะในการ ทำธุรกิจทดลองกันไปนะครับ เราจะได้ความรู้ถ้ามีความรู้เยอะมันก็ดีครับ ถ้าเราไม่มีความรู้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆคุณผู้ชมที่รักไปก่อนนะครับในผมก็ทำสวนยางแล้วก็ทำต้นนี้ต้นมาทดลองโดยพ่อด้วยแม่อะไรยมชิดกับปลูกกินเล่นๆเท่านั้นเองไม่ได้ทำเป็นตลาด ไม่ได้เป็นค้าขายเท่าไหร่ เข้ามาขอไม่ได้กิน นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ